สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพทุกท่านนะครับยินดีเข้าสู่ช่องจำนาญ Channel นะครับ วันนี้ก็มาพบกับ ช่องจำนาญ Channel อีกตามเคยนะครับ วันนี้ก็มี สาวน้อยเพชรบ้านแพงอีกตามเคยนะครับ ก็เอา ตอนที่น้องอุ๋งอิ๋ง มาสมัคร วันแรกนะครับ แล้วก็ จนได้แต่งเพลง หอบฝันมาหลังฮ้านนะครับก็เป็นชีวิตจริงของ น้องอุ๋งอิ๋งเลยนะครับ ก็ตอนแรกบอสโจนะครับก็ได้เปิดรับสมัครนักร้อง เข้าวงสาวน้อยนะครับ ก็เปิดมา หลายปีแล้วนะครับ แต่ก็น้องอุ๋งอิ๋งก็ได้ส่ง ทัก ไปทางเฟซนะครับ แล้วก็ไป ทักไปทางเฟซนี่ก็เป็นเวลา หลายเดือนนะครับประมาณ 3-4 เดือนได้เลยนะครับ ก็ไม่ยอมรับสักทีนะครับ พอดีบอสโจบอกว่าแกไม่ค่อยได้ดูนะครับเพราะว่าข้อความมันไปอยู่ลึกนะครับ แกเลยไม่ค่อยได้ดูนะครับ เพราะว่า วันหนึ่งวันหนึ่งแกก็งานเยอะนะครับทำงาน แบบแทบจะไม่มีเวลาพักเลยนะครับ คิดหาคอนเทนต์ทุกวันเลยนะครับ สร้างคอนเทนต์หาคอนเทนต์ที่จะ ทำให้วงของตัวเองเนี่ย มีชื่อเสียงและมีงาน ป้อนงานให้วงของตัวเองให้ทีมงานของ ตัวเองนะ อยู่รอด เพราะว่าเพิ่งพ้นจากโควิดมานะครับก็เป็นนักบริหารมือเพชรคนหนึ่งนะครับ ที่ พาทีมงานไป ในทิศทางที่ดีนะครับ คือเป็นการ ส่งเสริมลูกน้อง ทุก ทุกทางเลยครับที่จะได้เงินมาเลี้ยงชีพ ของตัวเองและก็ครอบครัวนะครับก็บอสโจก็ทำทุกอย่างนะครับ พอดี ในวันนั้นก็น่าจะเป็น ฤกษ์งามยามดีนะครับ พอดีบอสโจไปเข้าไปดูใน คอมเมนต์ดูในข้อความเห็นพอดีนะครับว่า น้องอุ๋งอิ๋งได้ทัก ได้สมัครมาใน เพจ Facebook ของ หนุ่มโจยมนินทร์นะครับก็ไปเห็นก็ เลยอยากให้น้องอิงส่ง เพลง ที่ตัวเองร้องมาให้ฟังนะครับ ทีนี้น้องอิงก็ได้ส่งเพลงไปนะครับคือรัตนพรวอนแฟนนะครับเพลงของตัวเองนะครับ ที่ครูตั้มตั้ง แต่งให้นะครับก็ได้ส่งไปทีนี้ น้องอิงก็ได้ส่งไปตามที่บอสโจ ขอไปนะครับก็บอสโจได้ฟังแล้วก็ สะดุดหู แล้วก็อยาก จะ ให้น้อง มาอยู่ในวงนะครับแล้วก็ได้ส่งรายละเอียดทุกอย่างเลยนะครับ จะมาอยู่กับ วงนะครับ แล้วก็ ที่สำคัญก็ ที่ วัน บอสโจ ตอบคอมเมนต์ของน้องอุ๋งอิ๋งนะครับ น้องอุ๋งอิ๋งก็ ดีใจมากนะครับ ก็ดูคลิปวันนั้นก็ น้องบอกว่าน้องดีใจมากเลยนะครับว่าพ่อโจ แค่ตอบรับเฉยๆตอบคอมเมนต์เฉยๆนะครับแต่ยังไม่บอกว่ารับมาเป็น หมอลำนะครับ แต่น้องก็ดีใจไว้ก่อนนะครับแล้วก็ พอ คุยกันไปส่งเพลงส่งอะไรไปให้ดูทั้งหมดก็ นัด วันที่จะมาเจอกันนะครับนัดวันที่จะมาเจอกันว่า จะมาเจอกันวันไหนนะครับ ว่าเล่นที่ไหนวันไหนก็ มาเจอกันนะครับ ก็ได้นัดกันพอดีวันนั้นบอสโจเล่นอยู่ที่ น่าจะสกลนครหรือ เมืองเลยหรืออะไรประมาณนี้แหละครับประมาณ500กว่ากิโลนะครับ เพื่อจะเดินทางมาศรีสะเกษมาเล่นที่ศรีสะเกษบ้านหนองคูเลยครับ เล่นบ้านหนองคูหมู่5นะครับวันนั้นนะ ทีนี้ก็เลยนัด น้องอุ๋งอิ๋งให้ไปพบที่ หลังเวทีนะครับ เพื่อจะไปดูแล้วก็จะให้ทดสอบเพลงให้ฟัง แต่ในใจจริงของบอสโจครับ วันที่อุ๋งอิ๋งส่งเพลง ที่น้องอุ๋งอิ๋งร้องบ่อยๆไปให้ฟังบอสโจก็ แกบอกว่ามีอะไรสะกิด ใจของ แกว่า รับอยู่ในใจเลยครับแต่ยังไม่ได้บอกน้องอุ๋งอิ๋งว่าจะรับนะครับแค่นัดให้มาเจอกัน พอถึงวันนั้นก็พอ หมอลำมาแสดงที่ ไอ้ ศรีสะเกษนะครับ เดินทางประมาณ500กิโลไกลมากครับผมไกลเดินทางไกลมากนะครับเพื่อจะมาแสดงที่ ศรีสะเกษนะครับ ก็ใกล้ๆ จาก บ้านน้องอิงก็ประมาณ กิโล2กิโลนะครับบ้าน หนองคูหมู่5กับ อุ๋งอิงบ้านหนองคูหมู่4นะครับ พอดีไปถึงก็ น้องอิงก็ได้ไปหาบอสโจที่หลังเวทีนะครับก็ได้โทรนัดกัน ก็บอก ก็อยู่หลังเวทีพอดีไปก็คุยกันแล้วก็ให้ ร้องเพลง ไอ้ของ เพราะนั้นร้องเพลงอยู่ คือให้เอ่ยเพลง แป๊บเดียวนะครับ แล้วก็ให้ไป ร้องอยู่บนเวทีเลยนะครับไปร้องเพลงไอ้ แสงตะเวนจ้านะครับ ฮักลาที่ผาแต้มนะครับ เพลงฮักลาที่ผาแต้มฮักลาที่ผาแต้มนะครับ ก็เป็นเพลงที่เปิด ไอ้เรียกว่าอะไรล่ะ เป็นเพลงที่ส่งให้ น้องอิง โด่งดังไปทั่วประเทศไทยเลยนะครับ แล้วก็เป็นเพลงที่ถูกอกถูกใจเข้าหูกรรมการอะไรประมาณนี้นะครับก็ใครฟังก็ได้สะดุดตาจริงๆนะครับ ทุกคนนะครับที่อยู่ในวงวันนั้นต่างก็พูด เสียงเดียวกันว่าเสียงดีแล้วก็มีพลังเสียงที่ เด่นชัดนะครับ แล้วก็บอสโจก็ยังพูดอยู่เลยวันนั้นนะครับ ว่าโอ้เสียง คน เท่าแมงวีเสียงเหมือนช้างนะครับ เสียงเท่าช้าง เขาพูดนะครับ พูดกับเสียนนท์นะครับ ทุกคนก็ขึ้นไปดู ไป ทำคลิปกันนะครับ ก็ร้องเพลง วันนั้นก็มี มาลัยให้ด้วยนะครับ มาลัยจากพ่อของน้องอุ๋งอิ๋งนะครับ ทำให้นะครับแบงค์20เป็นมาลัยแรก ของการไปขึ้นโชว์ในวงใหญ่นะครับ ไปแสดงไม่ใช่ขึ้นโชว์นะครับ ไปออดิชั่นไป ลองเสียง ก็เป็น ตกลง เป็นวันที่บอสโจตกลงรับ เลยนะครับ รับ มาให้อยู่ในวงเลยนะครับ ตกลงว่ารับ แต่วันนั้นที่จริงก็ยังไม่ตกลงนะครับ เพราะว่า ไอ้ บอสโจก็ทำตาม กฎกติกาที่ตัวเองตั้งไว้นะครับ ว่า ดู FC จะสนับสนุนจะ คอมเมนต์มาแบบไหนจะให้รับหรือไม่ให้รับ ก็ถาม FC นะครับ ให้คอมเมนต์ วันนั้นก็มีคนมาคอมเมนต์เยอะมากเลยนะครับ ก็บอกให้รับให้รับให้รับ แต่ในใจลึกลึกๆบอสโจนะที่แกพูดไว้นะครับ ก็แกบอกว่ารับเลยแหละ ก็รับ ก็จะรับ เพราะว่าแกบอกว่าเป็นอะไรที่ มีอะไร พิเศษที่มาดลใจให้แกรับ มา อยู่ นะครับ ก็พอวันต่อมาก็ เห็นคอมเมนต์เยอะบอกให้รับแกก็เรียกเข้ามาให้อยู่ในวงเลยนะครับ ก็อยู่เป็น ในวงสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับ ก็ตาม ที่คลิปแรกที่มานะครับ ก็มาสมัครกับ ไอ้ พ่อกับแม่นะครับ มา3คนเลยนะครับ ใส่ ชุดสีขาวนะครับ ก็ตาม เพลง หอบฟันมาลังห้านนะครับ ตามนั้นเลยนะครับ เอาชีวิตจริงมาสร้างเป็นเพลงเลยนะครับ ก็เป็น อะไรที่ น่าอัศจรรย์ใจและก็น่าติดตาม ก็ ทุกคนนะครับ ก็เหมือนคลิปที่ผมนำเสนอไปก่อนคลิปหน้านั้นนะครับ คลิปนี้ก็ยังยืนยันคำเดิมว่า พูด น่าจะเป็นเหมือนกันหมดกับทุกๆคนนะครับเหมือนกับบอสโจนะครับ ว่าเด็กคนนี้ไม่ใช่ธรรมดานะครับ มีของในตัวมี อะไรที่ แปลกกว่าคนอื่นๆใน1ในพัน1ในล้าน1ใน10ล้านนะครับจะไม่มีใครเหมือนและจะไม่เหมือนใครนะครับ จะมีสิ่งดึงดูด อยู่ในตัวของน้องอุ๋งอิ๋ง นะครับจนถึงทุกวันนี้ก็มี FC เยอะแยะไปหมดเลยนะครับมีคน มา ไม่ว่าหน้าเวทีหรือหลังเวทีหรืออยู่บ้านนะครับก็มี FC มาหา ไม่ว่าใกล้ว่าไกลนั่งรถตู้นั่งรถอะไรมาหา ขนาดไม่อยู่ก็ยังมาหานะครับมา เกือบทุกวันนะครับ ด้วยใจรัก ด้วยใจชอบด้วยใจแบบ มันก็ ต่างคนต่างบอกไม่ถูกแหละ พอน้องอุ๋งอิ๋งขึ้นมาเนี่ย ทำให้ทุกคนต้อง หันมาดู หมอลำสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับ ผมว่ามันเป็นกันเกือบ ทั่วประเทศนะครับ ที่หันมาฟัง หันมาดู หมอลำสาวน้อยเพชรบ้านแพงแล้วก็อยากจะช่วยอยากจะ เอาสิ่งของไปให้นะครับ โดยที่ไม่ได้คิด หวังตอบแทน เหมือนกับ อยากให้โดย ความ เรียกว่าอะไรเอ็นดูหรือ แบบอยากให้อ่ะพอได้ให้ก็มีความสุข แล้วก็ ถึงไกลใกล้แค่ไหนก็อยากจะ นำสิ่งของไปให้นะครับ ก็น่าจะเป็น อะไรที่ ทุกคน บอก ยากเหมือนกันนะครับว่าเพราะว่า ไปแล้วก็ญาติก็ไม่ใช่พี่น้องก็ไม่ใช่ แต่เป็นแค่พี่น้องร่วมโลก ร่วมชาติเดียวกันร่วมประเทศแค่นั้นเองนะครับ ก็คิดว่าเราช่วยทำบุญ หรือสิ่งที่ ช่วยสมทบ สร้างความดี ให้น้องที่น้องเขาขาด ก็ตอนนี้ก็ช่วยสมทบทุนสร้างบ้านนะครับ ให้ได้ เพราะว่าบ้านนี้ผมคิดว่า แต่เอาไว้พูด คลิปหน้าดีกว่าครับคลิปนี้ก็ พูดแค่ ว่าน้องเนี่ยเป็นคนเป็น เหมือน แม่เหล็ก ที่ดึงดูด ทุกๆคนนะครับ ให้เข้ามา หาเข้ามาอยากเห็นอยากเจออยากพบอยากนำสิ่งของไปให้ ทุกๆอย่างนะครับ ถึงจะมีคนไม่ชอบส่วนน้อยแต่คนชอบไปเยอะนะครับไปที่ไหนก็คนเขารู้จักหมด คนเล็กเด็กแดงคน ผู้ใหญ่คนอายุ 70-80 ก็ยังอยากจะพบอยากจะเจอนะครับ ก็ เป็นอะไรที่ พูดยากนะครับ บอกไม่ถูก ทุกคนก็คงจะรู้นะครับว่า ได้ฟังเพลงได้ เห็นในคลิปหรือบางคนก็ไปดูอยู่หน้าเวที ก็ อดที่จะ น้ำตาคลอไม่ได้นะครับถ้าดูเพลงดูวิดีโอเงี้ยดู MV ก็อดที่จะ น้ำตาคลอตาม นะครับ เกือบทุก เพลงเลยนะครับที่เสนอมานะครับ ก็ คุยกันพอประมาณนะครับเดี๋ยวคลิปหน้าก็จะคุยเรื่อง อะไรก็คอยติดตามชมกันนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ เจอกันคลิปหน้านะครับเดี๋ยวจะเอาเรื่องของน้องอุ๋งอิ๋งมาให้ รับชมกันอีกนะครับ ขอบคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมกันนะครับเจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ